สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะจ๊ะ วันนี้นะผมก็มี นักเตะ นะครับผมติด boost ทุกตัวเลยนะ นี่ก็จะมี boost สี ฟ้าแล้วก็ boost สีเขียวนะ boost สีเขียวก็มาจากแพ็คเขียว boost สีฟ้าก็เป็นของในพวก Epic นะครับผม นี่ผมก็มีประมาณ 11 ตัวจริงเลย นะครับ แล้วก็ตัวสำรองก็อีกประมาณ 5 คนนะ มี 16 คนนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอา full team ติด boost ของเราเนี่ยไปลง rank ดูนะว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเอาไปเจอใน rank ดีกว่า มาครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะ เจอเมสซี่เท่ากับอีอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันเหยียดเรื่องเนี่ย โอ้โห น่าชอบจะเป็นติ่งโรนัลโดนะครับ ไอ้หนุ่มคนนี้ เมสซี่เท่ากับอี มา นี่มาเปิดมา เอ้า เดี๋ยวเคลีเฮอร์ทำอะไรเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เราอ่อนให้อยู่นะครับผมตอนนี้ นาดินโย มาดิ ตอนนี้เราก็อ่อนให้เขาไปก่อนนะครับผม ชาทิพย์จ่ายมา จาเลโน่ใช่เหรอวะ อ่านผิดก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม คิดไลท์มาโอเดกาด พาเมอร์ไปไงโคพาเมอร์โอ้โหพาเมอร์แม่งวิ่งไม่ไหววะ อะไรวะพาเมอร์ วิ่งช้าจังเลยเนมา เนมาแล้วเนมาแล้ว ไม่ได้นะผม โอ้แล้วชื่อแกสู้นะครับ โอ้ผมชอบชื่อแกมากเลย เนี่ยเป็นแบบแฟนโรนัลโดเข้าเส้นเลยนะครับไอ้หนุ่มคนนี้ ลาบัสโตนี่จ่ายมา ซาบฮาคิมิ เอาแล้วอาเบตัดได้แล้วจะสวน ไหนมีใครวิ่งมาแล้วบ้างโอ้ยเนมาทันไหมทันบัสโตนี่หรือเปล่าโอ้โหไม่ทันนะครับ ฮาคิมิ เนมา เอา จะ เอ้า แม่ จ่ายเกินติดเล่นไปหน่อย เอาคอสตารูต้าจับมาโอ้โหไม่ได้ปะ คิดไร โอเดกาด ชนะทิพย์ ไม่ได้ครับเอานี้มาตัดได้ไหม ล้ำบอกวะ เอาแล้วทำอะไรกันเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ทำอะไร ผมงง อาเบะมาแล้วชนะทิพย์ โอเดกาดใจซ้ายไป ไม่ได้นะผม มันจะได้ยิงหลายลูกนะมันไม่ยิงเองนะครับ อ่อนให้เขาอยู่ ชนะทิพย์ มาแล้วซ้ายไป ปัทมะ เปิดยาวมาครับโอ้โห ไอ้พาเมอร์มึงทำอะไรเฮ้ย แม่ซ้อนอยู่แล้วไม่ยิงเฉยนะผมงงจริงๆคือหลังไปก่อน ไลท์ได้ไหม โอเค ไม่โอเคแล้ว มารับจ่ายมาโอ้ยติดไหมติด จาริโน่ไปแล้วครับไปแล้วรุ่นนี้130เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้กำลังจะพูดเลยแม่งเลี้ยงออกเฉยนะครับผม ฮาคิมิเปิดมาบูโน่ กันเอ้ยไม่ใช่กูจะพูดกันนะโชว์ไม่ใช่นะโรนัลดินโญ่เอ้ย เอ็มบัปเป้แทงออกไปสวย อย่าไปดูเยอะไฮไลท์ ยิงไม่เข้านะอย่าดูเยอะ คอนเนอร์นะผมลูกนี้ โรนัลดินโญ่ มาแล้วคนหนึ่งไปแล้ว โรนัลดินโญ่เปิดว่าไง บูโน่มาแล้ว โดนตัดหรือเปล่า ไม่ทันนะผมจาริโน่รอ เตโอ มาแล้วอาเบะมงไปก่อน เนมาพลิกล็อกมาแล้วเห็นคนหนึ่งชนะทิพย์หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะได้ทุ่มนะผมลูกนี้นี่ได้ทุ่ม เห็นละคนหนึ่งโล่งๆเลย เจเลโน่จาเลโน่มึงเปิดโค้งไงวะเฮ้ย เปิดออกเลยเฮ้ย ไปครับเสียแล้วลง โอลิเวอร์คานเปิดมา ปัทมะ อนันต์
There will be 1 minute added time.
อ้าวนี่มาเหมือนจะหลุดใจมาแล้วเคเลเฮอร์เซฟครับผมลูกนี้ ยังไม่เป็นสกอร์นะผมแหม ของเราเนี่ยยิงหลายลูกแล้วแม่งไม่เป็นสักลูกเลยสกอร์ มาดิคินไลท์ จดมาแล้ว มองไปก่อน ต้องเคลียร์กันนะไม่งั้นอันตรายนะครับ ไปดูครึ่งหลังดีกว่า มาแล้วผมอยู่ที่ครึ่งหลังแล้ว เห็นเป้เปิดมาบัสตัวนี้ จะให้เตโอมาเนมา แทงไปเตโอ จะแตะโอ้โห รูดิเกอร์ดักไว้ก่อน สวยงาม เอาไปเคลียร์ไป บัสตัวนี้อ้าวมงไม่ดี อย่างนี้โดนเนมาแล้ว โอ้ยไม่ได้วะ ผมแทงไปลึกๆก่อนโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะจ่ายชนะทิพย์เฮ้ยเจเลโน่มาจากไหนไอชนะทิพย์โล่งๆเลยเมื่อกี้เดี๋ยว ผมงงจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะจ่ายให้ชนะทิพย์นะแม่งโล่งๆเลยแล้วแม่งไปกดอนาล็อกยังไงไม่รู้นะผมไปจ่ายให้ เจเลโน่เฉยเลยนะ ว่าจะจ่ายให้ชนะทิพย์อยู่แล้ว เห็นแม่งโล่งๆเลยชนะทิพย์ พาเมอร์ได้ไหม ไปขึ้นหลังไปก่อน ดิคินไลท์จาเลโนโอเดกัดยิงไป ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงหลอกก่อน ขึ้นหลังไปก่อนครับ โอ้โหแม่งจ่ายไม่สวย เอา อะไรวะ งงนะครับตอนนี้งงอยู่ แม่งหลายช็อตให้งงจริงๆ รูดิเกอร์ อ๋อใจดีใจดีเสียเลยเมื่อกี้ ยังไงใจไม่ดีแล้ว นี่โอ้โหนี่มารีบวิ่งเกินใจเย็นๆมาแล้วนี่มา เอาเฮ้ยแหลกแหลกแหลกขอไปครับผมเน็ตไม่ดี โคบาเมอร์ โอเดกัด ไปแล้วครับ โอ้โหแล้วพาเมอร์ไม่วิ่งมามึงรออะไรวะพาเมอร์ เอาจ่ายอย่างงี้โดนเนมาลงโทษ นี่ไปครับสวย แม่ยิงเองไม่ได้ต้องรอให้เขาพลาดนะผมเนมาเรา แม่ยิงเองมันไม่คมนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวจะเอาใครก็ได้มาแทนพาเมอร์ นี่เอา อึนเดอร์แล้วกัน เอา เจไปเล่นซ้ายแวนซิโก้มาเล่นนี่แล้วกัน หน้าของเราไม่ค่อยคมละ เอาไอ้หนุ่มคนนี้แล้วกันเล่นหน้าไป เขาน่าจะเปลี่ยนตัวอยู่มั้งนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หาแลนนี่เขาหาแลนลงมาแล้ว ก็ต้องกันหลังของเราดีๆนะ เขาน่าจะเอาซอนลงมาได้นะผมเมื่อกี้เป็นเนมาอยู่ เอา แล้วเราเลี้ยงไม่ดีเลย ไปแล้วครับปัทมะอัน ท่านไม่ทัน ลูดิเกอร์ เปิดมา ริเวอร์คาน ไปที่เคนไลท์มองไปก่อนโนริกาตั้งบอล อินเดอร์ไปขวาไปขวาแล้ว เห็นเพื่อนอยู่ไม่จ่ายกูไม่จ่ายแล้วโอเดกาดมาแล้ว ยิงลูกหนี 2-0 ครับผม สวยๆจากใครนะเชื่อมันอยู่ไอ้อะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้กัน นะครับผมตัวนี้ เป็นตัวแจกฟรีนะครับผมจำชื่อไม่ได้ละ นะครับขออภัยจริงๆเอาแล้วลูดิเกอร์ดักได้มา ดิเคนไลท์ ขวาไปอึนเดอร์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 ไม่จ่ายไม่จ่ายอีกแล้วกูไม่จ่าย ไม่จ่ายแล้วเปิดโหม่งมาหูไม่ได้นะผมแม่อึนเดอร์ห่วงบอลไง ไม่ยอมจ่าย ซอน ซอนจับออกไปนะ ใครได้เปิดเนี่ยคาสตาลูต้า เอนเดอร์เตรียม3 2 1ไปแล้วครับใครวะ อึนเดอร์ไงเอาอึนเดอร์อะไรวะ ทำอะไรเนี่ย
Added minutes has been indicated.
ครับทด 4 นาทีนัดนี้ จ่ายกลางไปซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไม่ใช่คนละซิโก้นะผม ไปครับเข้าข้อเลยลูกนี้ซิโก้ เกือบแล้วผมเกือบตรงแล้วลูกนี้ซิโก้ก็ยิง เข้าข้อนะ โอลิเวอร์คาน โอ้ลูกนี้ยังไงเปิดก็จบอยู่แล้ว ชนะใสๆนะผมลูกนี้ลูดิเกอร์อ้าว มันโอ้เดี๋ยวจานมันโอ้จะได้ยิงอีกลูกแล้ว 3-0 น่ะ อะไรวะจานกรรมการแม่งเป่าโอ้ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า ผมหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาลงนะผม